สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ อาทิตย์นี้นะคะทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ก็ยังคงสภาพเหมือนเดิมเพื่อนๆ ยังคงมืดนะคะ มืด <laughs> ลักษณะนี้เลยคือ กล้องวิดีโอนิวไม่ได้ใส่แฟลชนะเพื่อนๆ คือว่านิวก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นถึง บรรยากาศที่มันจริงๆนะคะ ที่นิวได้สัมผัส ในช่วงของวันที่ วันนี้วันที่ 29 นะคะ 29 เดือนพฤศจิกายน ก็อยากให้เห็นบรรยากาศจริงๆนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงคือตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ วันจันทร์วันอังคารเนี่ยฝนตกปล่อยๆนะคะ ส่วน พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยสภาพเดียวกันเลยคือถนนมีลักษณะแห้งนะคะ ขับรถง่ายสบาย อุณหภูมิอยู่วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่บวก1องศานะคะ คือว่าอุณหภูมิลดลงนะคะ คือจะมีอากาศหนาวเย็นกว่าปกติ แต่ว่าช่วงเมื่อวันจันทร์ถึงวันจันทร์ที่เท่าไหร่นะ วันจันทร์ที่ 25 ถึงวันพฤหัสที่ 27 เนี่ย วันจันทร์ที่ 25 ถึงวันพฤหัสที่ 28 เนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณบวก5ถึงบวก7องศานะคะ แต่วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ 1 องศานะคะ คือมีอากาศหนาวเย็นขึ้นนะคะเพื่อนๆนะ แต่ว่าข้อดีคือหิมะเนี่ยมันละลายหมดแล้ว ก็ทำให้ถนนหนทางการขับขี่รถยนต์เนี่ยมันก็สะดวกสบาย ไม่มีความแฉะความลื่นนะคะ แล้วก็อากาศก็จะคงที่อยู่ที่ 1 องศา อากาศก็จะเย็นสบายนะเพื่อนๆนะ เพียงแค่ว่าเราแต่งตัวให้มัน เหมาะสมกับอุณหภูมิสภาพอากาศนะคะ เราก็โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ เพราะว่าอุณหภูมิแล้วก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ สิ่งที่เรารอคอยกันเนี่ย ทุกคนเลยจากที่พูดคุยกับชาวฟินแลนด์นะคะ เพื่อนๆที่เรารู้จักหรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยก็จะรอคอยให้หิมะตกลงมานะ เพราะว่าจะได้หากิจกรรมทำนอกบ้านนะเพื่อนๆนะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มันก็สวยงามนะคะ มีแสงมีไฟอะไรพวกเนี้ย แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ จะเป็น รู้สึกว่าเขาจะได้ติดไฟตามท้องถนนเพิ่มเพื่อนๆนะ เป็นไฟสำหรับในช่วง คริสต์มาสนะคะ เขาเริ่มติดไฟตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าไฟมันจะสวยแค่ไหน แต่จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะมีความมืดนะเพื่อนๆนะ แต่ลักษณะวิถีชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับช่วงกลางวัน เหมือนกับว่าที่เมืองไทยนะเพื่อนๆนะ ก็คือว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยแต่ก็ประชาชนก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ แต่กิจกรรมที่เคยเป็นกิจกรรมนอกบ้านเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปเป็นกิจกรรมภายใน ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อย่างเช่นผู้คนจากที่เคยออกกำลังกายนอกบ้านช่วงฤดูร้อนนี่เนี่ยว่ายน้ำก็จะจากที่เคยว่ายน้ำทะเลสาบก็จะมาเป็นว่ายน้ำตาม ในหอนะคะ ในสระว่ายน้ำที่เขามีเอาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆนี่ก็คือหลอดไฟนะคะที่เขาติด ตามท้องถนนนะคะในช่วงของคริสต์มาสนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มแสงสว่างแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับช่วงคริสต์มาสนะคะเขาติดยาวไปเลยนะ จนถึงวันที่ 6 เดือนมกรามั้งใช่ เพราะว่าวันที่ 6 มกรานี้เป็นลบปีไอเนน ก็จะเพิ่มสีสันให้กับท้องถนนนะคะ ให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือ หิมะนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะว่าสนามหญ้าเนี่ยเกาะกลางถนนเนี่ย ก็จะเห็นหญ้าเขียวชอุ่มนะคะ พอหิมะละลายหญ้ามันก็ยังคงอยู่นะคะ ไม่ตายเพื่อนๆหญ้านี่เป็นอะไรที่ปราบยากนะคะ ปลูกไปเถอะยังไงมันก็อยู่เพื่อนๆเลย ถ้ามันได้น้ำเต็มที่ตลอดเวลา เพื่อนๆเรามาคุยถึงเรื่องของกิจกรรมที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยสนับสนุนนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมของชาวฟินแลนด์ก็คือ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีบริการนะคะ อย่างหลากหลาย เช่นการรับชมคอนเสิร์ตต่างๆ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่มีทั้งภายในประเทศฟินแลนด์แล้วคอนเสิร์ตที่มาจากทัวร์นะคะ จากต่างประเทศเข้ามาอย่างหลากหลาย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ชาวฟินแลนด์ชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือ theater นะคะ ก็คือการเข้าไปรับชมการแสดงต่างๆ ในโรงละครนะคะ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยผู้คนก็จะไปหาความสุขจากสิ่งเหล่านี้นะคะ รวมทั้งเนี่ย ก็จะมีพิพิธภัณฑ์รูปภาพนะคะที่มาจากต่างประเทศเนี่ยที่จะมาโชว์ในประเทศฟินแลนด์เนี่ยอย่างหลากหลายนะคะ ซึ่งนำโอกาสดีๆเนี่ยจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาโชว์รูปภาพต่างๆ ที่มี มูลค่าและก็คุณค่านะคะให้กับชาวฟินแลนด์ รวมทั้งกีฬาอย่างเช่นก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะที่เป็นน้ำอุ่นนะที่เปิดให้บริการตลอดในช่วงฤดูหนาว ประมาณนี้นะคะ รวมทั้งนะคะในช่วงนี้นะเป็นช่วงของใกล้วันคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กอย่างหลากหลายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ซานตาคลอสนะคะ แล้วก็การให้ของขวัญเด็กนะคะ คือ เราก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ในช่วงฤดูหนาวก็จะไม่น่าเบื่อเพื่อนๆเพื่อนๆนี่เป็นช่วงบรรยากาศนะคะ ในช่วงตอน 11 โมงเช้านะคะเพื่อนๆ 10 โมงเช้าก็จะประมาณนี้ที่เห็นนะคะ หิมะก็จะละลายนะคะ ต้นหมากรากไม้ก็จะ ไม่มีใบนะเพื่อนๆนะ ถนนเส้นนี้ที่นิวเดินเนี่ยคือว่านิวจะไปกินเบอร์เกอร์เพื่อนๆ <laughs> ลดหุ่นนะคะตะบะแตก เดี๋ยวต้อง ไม่ข้ามถนนไม่ทัน โอเค เดินไปเนี่ยค่ะนี่คือบรรยากาศของวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ช่วงเวลา 11 โมงเช้าเพื่อนๆนะ 11 โมงเช้าก็จะประมาณนี้โพล้เพล้ แต่ก็ฟ้าโปร่งนะคะ ฟ้าจะสว่างประมาณช่วง 10 โมงเช้า แต่ทุกวันเลยเนี่ยตอนเช้าเนี่ยตอนประมาณ 7-8 โมงเช้าเนี่ยก็จะมืดอย่างวิดีโอที่เห็นในช่วงต้นๆนะคะ แต่ฟ้าจะมาโปร่งใสสว่างเนี่ยก็จะประมาณ ช่วง 10 โมงเช้า แต่ตอนนี้ 11 โมงเช้าแล้วก็วันนี้ก็ประมาณ ช่วงบ่าย 3 โมงก็มืดเหมือนเดิมเพื่อน จะมีแสงสว่าง เต็มที่นะคะไม่เกิน 7 ชั่วโมงต่อวัน โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะนี่ก็คือ บรรยากาศของเสียงรถยนต์แล้วก็บรรยากาศโดยรอบนะคะ ของประเทศฟินแลนด์ในวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายนค่ะ